สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแหล่พารวยครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านมื้อนี้พาพี่น้องแฟนคลับแฟนช่อง มาด่วนๆครับมาแบบด่วนๆเลยครับ มาจากเยอรมันครับเลขลับเยอรมันครับพี่น้อง เอฟ ซี งวดวันที่สิบหกกันยาสองพันห้าร้อยหกสิบห้า มาฮอดมาถึงครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านหรือไปฟังแนวทางจากเจ เจแคทเพิ่นเบิ่งว่า พี่น้อง หรือลูกหลานเพิ่นเนี่ยอยู่อยู่ไอ้เยอรมันเนี่ย ตัวเลขแนวทางเพิ่นงวดนี้ออกมารูปแบบใดครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเดี๋ยวเราจะเข้าไปฟังพร้อมๆกันเนาะ ก่อนจะไปชมคลิปนั้นขอได้พี่น้องขอฝากติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากได้พี่น้องกดกระดิ่งติ้งๆไว้พร้อมเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆช็อตเด็ดๆจากทั้งช่องแหล่พารวยครับไปก็ไปพบกับเจแคทครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับบ่หลายสียายห่างไป นำแหล่พารวยไปครับ สวัสดีครับเจแคทครับสวัสดีครับสวัสดีงามครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เป็นจังไดเนาะคือดังคักดังเนี่ยแท้
โอ
เออเออ้
ยเนาะ
วิ่งนะอ๋อ
เป็นน้องสาวบ่ค่ะ
เป็นน้องสาวเหรอครับ
อัน
คือว่า
แม่นค่ะ เพิ่นเป็นน้องสาวนี่ล่ะ
อืม
เพิ่นล่ะไปได้แฟนฝรั่งอยู่เยอรมันได้
ครับ
อืม
สิบกว่าปีแล้วล่ะเพิ่นอยู่พู้นน่ะ
อ๋อ
อัน เพิ่นล่ะถูกเลขดีดี
อา
เฮาล่ะว่าเอ้าสู พี่บอกสูติว่า
เอาแต่ผู้เดียวน่ะบัดนี้
เออสูซื้อคือโพดแท้จักหน่อยกูได้ยินว่าโพดว่าซื้อกระเป๋าถูกเลขกระเป๋าแล้ว
อา
เดี๋ยวจักหน่อยก็ว่าอีนี่ได้แสนอีนั่นได้หมื่นอยู่หั่นแหล้ว
อืม
อาสุก็โทรบอกกูแหน่เป็นหยังกูก็อยากได้คือกันก็เลยว่าจั่งซี้เนาะ
อักอักเอาแต่ผู้เดียวน่ะติ
ห่วยมันบ่แม่นเด้พะนะว่า
อืม
ห่วย กูก็ได้อยู่แล้วสองงวดได้คักสองงวดสามงวดก็ถูกบ่สองก็สามตัว
อืม
เป็นจั่งซั้นเด้บัดนี้
เป็นเป็นเลขสูตรหรือเลขฝันครับ
มันถามมันมันว่ามันบ่ได้เฮ็ดเด้
บ่ได้เฮ็ดบ่ได้เฮ็ดเลขสูตรอืมแสดงว่าฝันคิ้วเด้พี่น้อง
บ่ ว่า สิว่าประมาณว่าฝันไปจั่งซั้นล่ะ
อืม
สิประมาณว่าฝัน
หรือเพิ่นก็มีเลขลับเพิ่นอยู่หั้นล่ะติ
สิมีของเขาอยู่เขาบ่บอกเฮาติบ่ฮึ
เออ
สิย้านแม่นเขาบ่บอกเฮานี่แหล้ว
คันซั้นเขาบ่ถึกดูปานนี้ดอกติ
ค่ะแม่นสิมีของเขาอยู่หั้นมีที่มาที่ไปอยู่แล้วล่ะ
อ๋อ เดี๋ยวมื้ออื่นก็รู้ว่าสิเป็นจั่งใดติพี่น้อง
เท่านั้นแล้ว
ช็อตเด็ดๆอยู่มื้อนี้ล่ะครับหอก็มาฮอดมาถึง
โค้งสุดท้ายมื้อนี้แล้วแต่มื้ออื่นถ้านอนตีลังกาฟังเอาโลดเฮา
อ๋อ
เออ
อ๋อ
คือว่าได้ซื้อ
สิดังข้ามคืนพี่น้อง
ซื้อฮอดกระเป๋าอันใบจักบาท
ได้เด้
อ๋อครับ
เขาอั่นซื้อเลขเงินบ่พอเขาก็ซื้อเลขกระเป๋าตัวใบละสองสามแสนนี่ถือเลขสามตัวผู้นี้มันจังสิได้กระเป๋าใบหนึ่งนี่
ครับ โอ้โธ่
โอ้ถือสามตัว
มันต้องถือสามตัวผู้นี้มันจะได้เงินซ้ำมันตีราคาเป็นเงินนี่ประมาณสองสามแสนผู้นี้ใบหนึ่ง
ครับ
อืม
เขาถือดูเฮาล่ะว่าโอ้ยกูเป็นตาสร้างเนาะสุละบ่บอกกูบ่ว่า
แบ่งปันได้ไหมเนี่ยติ
แม่นแบ่งปันกันไปตัว
โอ
ได้โชค้ได้ลาภนำกันเนาะเอ้ยน้องก็เลย
อันนี้ก็เป็นแสดงว่าไอ้ เป็น เอฟ ซี ดีใจนำ เอฟ ซี ที่มาพ้อกันมื้อนี้ครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนำหาจุดพ้อ
อืม เลขลับอันประเทศใดก็เจ๊
เยอรมนีค่ะ
อยู่มานี่
โอ
เยอรมนี
้
ค่ะ
โอ้โธ
มาไกลเลยเนาะ
อยู่มานี่อยู่มานี่
มาไกลพี่น้อง เลขมาไกล
แม่นเขาถูกดูคันบ่บ่บ่ถูกดูหั้นบ่อยากติดตามเด้นะ
บัดนี้
อืม
งวดนี้
งวดนี้นี่
เพิ่นได้แนวทางมาจากไหนครับ มาไป
มาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะค่ะ
มาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
อืม
แนวทางเลขเยอรมันเนี่ยมาแล้วค่ะ
อืม
นี่เด้อ เอฟ ซี เอ้ยผู้ใดอยากได้ก็เบิ่งเอาเด้อค่ะเด้อแต่ว่าเขานี่สิให้ตัดเอา บนล่างตัด
เลยพี่น้องเด้อเดี๋ยว
ตัดสองตัวเอาเด้อ
เดี๋ยวแอดเดี๋ยวแอดซูมให้เบิ่งพี่น้อง
อืม
ค่ะ
ตัดเอาสองตัว
ให้ตัดเอาสองตัวนี่เขาให้มานี่ล่ะ
สี่หนึ่งห้าหนึ่งสามเก้าสี่สามหก
ค่ะ ค่ะ
โอ้ยมักหลายพี่น้องสี่สามหก
กับห้าสามหก
เตะตาจึ้มเลย อืมว่ามันแม่นพี่น้องว่ามันแม่นเลขสี่กับเลขหนึ่งเนี่ยว่าสิเลี้ยวเลขห้าแล้วก็เลขหนึ่งเลขสามเลขเก้าแล้วก็เลขสี่เลขสามเลขหกตาแอปพอดีนะก็เลยว่ามันแม่นคักๆห้าสามหกบน
<laughs> ค่ะ
ล่างแยกมาบนแยกมาล่างพี่น้อง เอฟ ซีทุกท่าน
สามหกหก
เบอร์โทรผู้ใดครับเนี่ยเบอร์โทรเจแคทบ่
เจ๊แค่
ค่ะนี่เบอร์โทรแคทค่ะ
โอ้เบอร์โทรเจแคทครับพี่น้องศูนย์เก้าแปด
โทรถามเพิ่นได้
ค่ะ
ห้าสี่หก เก้าสามแปดห้าจะไหนก็เลขลับครับพี่น้องเลขลับก็โทรกันถามแบบลับๆกันออกบอกแห้งบ่ได้แล้วเขาเจ้าสิได้ยินอยู่ข้างบ้านเขาเจ้าสิว่าโอ้โสเหล่หยังเนาะกันบ่สิว่าเด้
อืม
<laughs>
มื้อนี้โสเหล่กันเรื่องเลขครับมื้ออื่นก็มีโชคมีชัยเนาะ
ค่ะ
คือเลขออก
ตัวเลข แม่นมื้ออื่นก็เลขออก
มื้ออื่นก็เลขออกแล้วนอนเอาคักๆโลดเด้อผู้ใดก็ได้เอฟ
มือออกเงิน
ซี ทั้งหลายเอาเงินคักๆโลดมื้ออื่น
เลขพนักงานอยู่เด้อพี่น้องกลับไปพิจารณาครับทั้งช่องก็เสนอเป็นเพียงสื่อกลางเจ
แนวทางเนาะ
เจแคทจะเป็นแนวทางให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนำพี่น้องแต่ละเลขแต่ละตัวก็มีความเสี่ยง มีความเสี่ยง ลงทุนในการลงทุนเนาะ
ค่ะ
บ่แม่นว่าการันตีว่าถือแท้เด้อพี่น้องบ่ได้ว่านั่นน่ะเด้
บ่แล้วเป็นแนวทางเนาะ
ครับ
บ่มักก็ผ่าน
แม่นครับแม่น
บ่มักก็ผ่านเด้อค่ะ
ก็
ก็
เพิ่นจะเสนอเป็น
เป็นแนวทาง
แนวทางโปรดใช้วิจารณญาณ
เข้ามาแล้วกี่งวดเจ๊
ฮ้วย
อ่ะ
อืม
ตั้งแต่กระเป๋ามานี่มันสองสามงวดแล้วเดะ
อะโธ่
ก็ซั้นสินำเขาปานนี้ติก็เลย
สามเก้า
อืม
โอ้
ปกติ
อืม
สี่สามหก
นี่สิติดต่อกันแต่ยามมีบุญมีทานเขาอยู่ไกลเนาะ
อืม
ครับ
อืม
ก็ทักถามกันมึงสำบายบ่เท่านั้นล่ะเอื้อยน้องก็เลยแต่ว่าเที่ยวนี้มันลงกระเป๋ามื้อนั้น
อืม
อืม
ครับ
สี่สาม
ลงกระเป๋าแล้วว่าเอ้าอีนี่มันกระเป๋าอิหยังมันก็มาซื้อใบละแพงแต่พะนาว่าบ่กูถูกเลขพะนาว่า
โอ้
โอ้โธ่
ใบใบละเท่าใดก็คะ
สาม
สามแสนพุ่นเนาะ
สี่
ปะโธ
สองแสนสาม
ห้า
่พี่น้อง
แสนใบหนึ่งมันแพงกระเป๋าอัน
กระเป๋า แบรนด์เนมบ่
ห้าสามหก
แบรนด์เนม
อืม
ของแท้เด้
อืม
ห้าสามหก
เอามึงซื้อจังไดล่ะแม่มห่วยมึงมาถูกดูแท้ก็เลยว่าจั่งซี้
ให้กูต้องได้ไปอย่างนี้
มึงก็บอกกูแหน่เป็นหยัง
ห้า
กูก็อยากถูกคือกันเนาะ
ห้าสามหก
อา
อืม
เขาถูกดูแต่ว่าอันกระเป๋าแบรนด์เนมนี่เขาถูกสามตัวเด้บ่แม่น
สี่ ก็
อืม
สองตัวเด้
เขาอยู่ไหน
เขาต้อง เขาต้องได้จั่งได้หลายบ่น่ะแม่น
ต้องสามตัวถึงจะได้ราคาสองแสนสาม
ป๊
อืม
แสนเนี่ย
าด
เพราะว่าถ้าสองตัวมันบ่ได้เนาะ
บ่ได้บ่ได้ฮอดปานนั้น
มันก็เข้าของเพิ่นอยู่เรื่อยๆสามงวดหรือสองใบเนาะ
เขาเลยนะ
กระเป๋าสองใบพี่น้อง
ถือว่าถือว่าเขาอยู่
แม่นครับ
บ่สองตัวบ่ได้ก็สองตัวก็ได้ สองตัวก็ได้แน่มาสามตัวนักนั้นได้กระเป๋าสองใบนี่ละใบละสองสามแสนนี่ละ
โอ้พี่น้อง
ก็แล้วว่าโอ้จะเป็นวาสนาเขาติฮ้อสิฮอดเฮาบ่น้อก็ฝาก เอฟ ซี ไว้ทั้งหลายเนาะเป็นแนวทาง
ครับ
คันมักกะติดตามเอาคันบ่มักกะเลื่อนผ่านได้บ่เป็นหยังค่ะ
ครับ
เอาตามที่ เอฟ ซี แต่มักละไปเนาะ
กับเจแคทก็เป็นแนวทางฝากตอนพี่น้อง
ค่ะ
เอฟ ซี ว่าวันที่สิบหกกันยายนกับเบอร์อื่นเนี่ยแหละครับพี่น้อง เอฟ ซีทุกท่าน
ค่ะ
เบอร์โทรของเพิ่นก็ศูนย์เก้าแปด ห้าสี่หกสาม
ห้าสี่หกเก้าสามห้าแปด
เก้าสามห้าแปดไม่งั้นก็โทรหาเจแคทครับพี่น้อง
ค่ะ ได้ค่ะได้
เพราะว่าเป็นเลขลับแอดแอดเองสิไปลงกับบ่ได้ต้องโทรถามเจเจแคทเพิ่นสักวันว่าเลขมาไป
ค่ะ
หรือว่า เอฟ ซี จะโทรถามโดยตรงก็โทรหาเพิ่นได้ครับตัวเลขและแนวทางของเพิ่นก็โชคๆมันๆครับพี่น้องลำลำเรื่อยๆกับสุขุสุขคนกับตัวเลขและแนวทางด่วนๆครับพี่น้องพอกันใหม่คลิปหน้าครับ
ค่ะ
ผมก็เจแคทจิลาไปก่อนครับ สวัสดีงามครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับพี่น้องแฟนคลับแฟนช่องเนี่ยก็เป็นตัวเลขและแนวทางของเจแคทหลานเพิ่นบ่หรือน้องสาวเพิ่นอยู่เมืองนอกครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านอยู่เยอรมันก็แสดงว่าเพิ่นถือดูครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเพิ่นก็มีแนวทางของเพิ่นอยู่หั่นล่ะก็เลยฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นก็เลยเอามาตอนเจเจแคทเจแคทก็เอามาฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี อีกทอดหนึงก็โชคโชคมันมันลำลำเรื่อยๆครับพี่น้องมีโชคมีชัยในมืออื่นครับพี่น้องตัวทุกตัวเลขทุกแนวทางมีความเสี่ยงได้พี่น้องเด้อทั้งช่องไม่ได้เสนอบอกว่าเลขตัวนี้ออกแน่นอน เสนอเป็นแค่สื่อกลางเท่านั้นพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านทั้งเจแคทกับเสนอเป็นแค่แนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังนำทุกแนวทางทุกตัวเลขมีความเสี่ยงครับพี่น้อง เอฟ ซี ทั้งช่องบ่ได้สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันแต่อย่างใดครับพี่น้องพบพ้อกันใหม่ครับคลิปนี้สิเดล่าลงไว้ซ้ำนี้สักก่อนฝากในเด้อพี่น้องฝากคนหัวล้านไว้น้ำแน่พอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ